เดินยังไงไม่ให้แก่ เดินยังไงให้อายุยืน เล่า 4 งานวิจัยเรื่องการเดินให้ฟังง่ายกับดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ พบคำตอบใน UNFOLD EP ที่แล้วดร.ศุภวุฒิได้คุยให้ฟังคร่าวๆเรื่องประโยชน์ของการเดินที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะป่วยหนักหรือเสียชีวิตหากเราติดเชื้อโควิด -19 นะคะวันนี้ UNFOLD ได้รับเกียรติจากดร.ศุภวุฒิอีกครั้งค่ะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของการเดินนะคะสวัสดีค่ะดร.
สวัสดีครับ
ค่ะช่วงหนึ่งเห็นดร.ศุภวุฒิวิ่งบ่อยๆแล้วก็เห็นในหนังสือเกิดแก่เจ็บไม่ตายของดร.เองก็พูดถึงเรื่องของการวิ่งทำให้อายุยืนนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมคะหรือมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น
คือยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ผมก็ยังวิ่งอยู่สัปดาห์ละ 20 กิโลนะครับ แต่ว่าหลายท่านเลยเวลาผมคุยเนี่ยท่านก็จะบอกว่าท่านเจ็บหัวเข่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันจะกลัวมันจะอันตราย
อืม
ผมก็เลยไปดูข้อมูลว่าโอเคถ้าไม่วิ่งและอยากได้ประโยชน์ อยากให้สุขภาพดี เดินเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องยอมรับว่าไปดูข้อมูลแล้วก็มีบางกรณีจริงๆซึ่งคนไม่ควรจะไปวิ่งนะครับกรณีที่ว่าเนี่ยคือกรณีที่ถ้าร่างกายสรีระเรามีอาการเรียกว่าเท้าแบนหรือ flat foot หรืออาการที่เรียกว่าอุ้งเท้าสูงหรือ high arch เนี่ยอันเนี้ยทั้งสองอาการเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับนี่เป็นลักษณะของโครงสร้างของร่างกายทำให้มีความเสี่ยงที่คนนั้นเนี่ยจะเกิดโรคขึ้นมาที่เรียกว่ากระดูกอ่อนข้อเท้าอักเสบหรือ patellofemoral pain syndrome ได้นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าพูดกันภาษาง่ายๆคือภาษาฝรั่งเรียกว่า runner's knee หรือภาษาไทยเรียกว่าโรคข้อเท้านักวิ่งนะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยยอมจำนนด้วยเหตุผลว่าอ้าวละมีอย่างนี้จริงๆ และอันนี้เป็นงานเป็นการสรุปของ runsociety.com เมื่อวันที่ 10 เดือนกันยายน 2019 ว่ามีอย่างนี้จริงๆนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการเดินล่ะมีประโยชน์แค่ไหน ผมก็ไปรวบรวมข้อมูลของงานวิจัย ซึ่งมีเยอะมากกลับไปดูว่าเยอะมาก แสดงว่ายังไงดูอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าการเดินเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนสำหรับสุขภาพ
ใช่ค่ะ
แต่ผมขอเลือกเฉพาะ 4 งานวิจัยที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ มีขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นงานวิจัยค่อนข้างจะล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ประเด็นคือว่าข้อสรุปเร็วๆ 1. งานวิจัยหลายอันมากเลยเนี่ยทำให้มีข้อสรุปได้ว่าถ้าคุณเดิน อย่างเป็นประจำ คุณจะลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจไป 31% ลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตโดยทุกๆเหตุผลทุกๆกรณีเนี่ยไป 32% ประโยชน์ที่ว่าเนี่ยจะได้เท่ากันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะครับ
อืม
แล้วในหลายๆกรณีพบว่า ขอให้เดินแค่อย่างน้อยเนี่ยสักสัปดาห์ละ10กิโลก็ยังดี แล้วก็เดินเร็วนิดนึงขอเดินสัก
ค่ะ
3.2 กิโลต่อชั่วโมงก็เริ่มได้ประโยชน์แล้วอันนี้ ต้องยอมรับว่าแต่ถ้าอยากจะได้ผล ประโยชน์ ที่เต็มที่ที่สุดเนี่ยจะต้องเดินมากกว่านั้นเยอะ
อืม
เราจะต้องเดินเร็วขึ้นกว่านั้นนะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่างานวิจัยเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันแรกคืองานวิจัยที่ออกมาล่าสุดวันที่ 24 เดือนมีนาคมของปีที่แล้วนี่เองนะครับที่สำคัญผมคิดว่าเป็นเพราะงานวิจัยเนี่ย เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการของ JAMA ซึ่งเป็นวารสารที่ผมคิดว่ามีคุณภาพสูงมาก ย่อมาจาก Journal of American Medical Association ของพวกหมอเขาอ่านนะพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกสรุปเลยว่าถ้าเดิน 8,900 ต่อวันโอกาสที่จะเสียชีวิต จากทุกๆสาเหตุลดลงไป 51% แล้วก็
ก็เยอะนะ
เมื่อเทียบกับคนเดิน 4,900 คือขอเหอะถ้าเดินอยู่ปันนี้ 4,900 นะผมขอคูณ 2 ไปเลย นะครับแต่ถ้าอยากจะได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับผมขออนุญาตวันละ 12,900 นะครับ 12,900 นี่เหยียบเยอะนะครับต้องยอมรับว่า 12,900 นี่ผมว่าสัก 9 กิโลแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เดินวันละสัก 9 กิโลนะครับ
อืม
งานวิจัยอันนี้ไม่พบนะครับว่าถ้าเดินเร็วหรือเดินช้าเนี่ยจะมีผลคือเดินช้าหน่อยก็ได้ไม่ต้องไปเดินเร็ว
ค่ะ
นะครับ งานวิจัยอันนี้เขาติดตามคนที่เป็นคนที่ร่วมงานวิจัยอยู่ 4,840 คนอายุเฉลี่ย 56.8 ปีอย่างรายละเอียดที่เขียนนี่เลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการเดิน ก็ติดตามกลุ่มนี้ไปประมาณ 5 ปี นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วงานวิจัยที่สอง
งานวิจัยอันนี้ผมขออนุญาตให้ดูกราฟด้วยนิดหนึ่งนะครับมันจะมีกราฟให้ดูเร็วๆเลยอันนี้
อ๋อ
มันจะตอบโจทย์ให้ดูได้ง่ายว่า ท่านอยากที่จะลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตเนี่ยเท่าไหร่ท่านก็ดูเลยแกน Y เนี่ยคือสัดส่วนของความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตต่อ 1,000 คน นะครับแกน X เนี่ยแกนนอนเนี่ยก็คือบอกว่าต้องเดินเท่าไหร่
กี่ก้าว
ถ้าดูในรูปนี้เร็วๆนะครับอย่างที่ผมเรียน 12,000 เดินไปซะ 12,000 ถึง 14,000 นะครับถ้าอยากที่จะได้ผลประโยชน์ดีที่สุด
ค่ะ
รูปต่อไปเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงดูเลยผู้ชายนี่แหละต้องเดินมากกว่าผู้หญิงผู้หญิงเขายังโอกาสเสี่ยงเขาต่ำกว่าแล้วผู้หญิงดูเหมือนก็เดินหมื่นก็พอแต่ผู้ชายเนี่ยผมขอให้เดิน
อืม
12,000 ดีไม่ดี 14,000 ด้วยถ้าดูจากกราฟนี้นะครับ
อืม ค่ะ
หน้ากราฟมันต่อไปเนี่ยให้ดูคนแก่กับคนไม่แก่นะครับคนแก่เนี่ยยิ่งต้องเดินยิ่งแก่ยิ่งต้องเดินเพราะยิ่งเดินยิ่งได้ประโยชน์มากกว่าสังเกตนะครับคน40-49เนี่ยเดินมากขึ้นเนี่ยลดความเสี่ยงที่เสียชีวิตไม่มากเท่าไหร่แต่คนที่เกิน65เนี่ยโอ้โหความเสี่ยงลดลงไปมากคุ้มค่ามากเลยครับ คุ้มค่ามากเลยต้องเดินเลยอย่างน้อยดูในรูปนี้ครับ
อืม
8,900 ต่อวันนะครับเล่าให้ฟังตรงๆเลยว่าเนี่ย
ค่ะ
มันมีข้อมูลให้เห็นตรงหน้าแล้วเนี่ยนะครับต้องทำนะครับตัวเลขอันนี้เป็นการให้ดูว่าในส่วนของการดูเฉพาะว่าถ้าเสียชีวิตจาก
ค่ะ
CVD หรือโรคหัวใจ cardiovascular disease หรือเสียชีวิตเพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยการเดินช่วยลดแค่ไหน ย้ำนะครับ เดินช่วยลดแม้กระทั่งโรคมะเร็ง ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าดูตามข้อมูลมันเป็นลักษณะอย่างนั้น อันนี้คืองานวิจัยอันแรกที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะแล้วงานชิ้นที่2นี่ของใครคะอาจารย์
นะครับ ชิ้นที่2เนี่ยเป็นงานที่ลงอยู่ใน British Medical Journal อันนี้ของอังกฤษนะครับเป็น
อืม
งานวิจัย อันนี้จะเป็นงานวิจัยที่เป็นงานวิจัยคนอเมริกันเหมือนกัน แต่อันนี้ที่น่าสนใจคือมีคนตั้ง 88,000 กว่าคนที่อยู่ในงานวิจัยนี้คือคน sample size ใหญ่เนี่ยก็เราก็ทำให้มั่นใจมากขึ้น และอายุก็กว้างขึ้นอายุตั้ง 40-85 อันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆหน่อย intensity เนี่ยมีความสำคัญขึ้นมา ว่ายิ่งทำอะไรที่มันเหงื่อออกเยอะๆหน่อยเนี่ยแล้วก็จำนวนมากขึ้นหน่อยเนี่ยมันจะทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตไปได้เยอะมาก อย่างเช่นยอมออกกำลังกายสัปดาห์ละ 25 ชั่วโมง <laughs> ก็ลดความเสี่ยงเรื่อง 46% สงสัยคงไม่ไหว เพราะว่าอันนี้คงไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้วออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ
วันละก็3-4ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ไหมครับก็เป็นต้นซึ่งตรงกลางที่พอดีพอดีหน่อยอาจจะบอกขอให้ออกกำลังกาย
ค่ะ
2.5 ถึง 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นต้น อันนี้จะลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตไปได้ 31%อันนี้ก็งานวิจัยอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันสุดท้ายที่จะนำมาเสนอครั้งนี้เนี่ย
อันที่3
อันที่3เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัย ที่เสนอที่ Mayo Clinic เหมือนคงเป็นสัมมนาทางวิชาการของเขาเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2019 เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เขาย้ำเลยเรื่องของการต้องเดินเร็วนิดนึงนะครับ เดินเร็วนิดนึงเนี่ยเพิ่ม life expectancy ไปเลย นะครับ เขาเปรียบเทียบให้ดูเลย ถ้าดูในกราฟอันต่อไปเนี่ยเห็นชัดๆ ง่ายๆเลย คนเดินช้าเนี่ยอายุสั้นนะครับ แม้ว่าจะผอมก็ตาม ยกตัวอย่างหนึ่งเขาดูนะ slow underweight walker จะเป็นผู้ชายเนี่ยอายุค่าเฉลี่ยได้แค่ 64.8 แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็
อืม
72.4 แต่ถ้าเดินเร็วนะครับ ไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะอ้วนแค่ไหน ก็ยังอายุยืนกว่า ฉะนั้นเขาบอกอันนี้งานวิจัยบอกเฮ้ยคนนี้ขอให้เดินเดินเร็วด้วยอย่าไปเดินช้า
อืม
ถ้าเดินต้มเตี้ยมเดินช้าเนี่ย เขาบอกว่าไม่ได้ประโยชน์ขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับ อันสุดท้าย
อันที่ 4
ขอเล่าอีกคนนิดเดียว
ค่ะอันที่ 4
นะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นงานวิจัยของสโลเวเนีย แต่มันน่าสนใจที่ว่าเขาเอาคนที่เป็นโรคหัวใจแล้ว คืออาการค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วเนี่ยจะติดตามคนกลุ่มนี้เลยเป็นกลุ่ม hypertensive patient hypertensive เข้าใจว่าแปลว่าเป็นโรคความดันสูงนะครับ1,078 คนนะครับ ส่วนใหญ่เป็นโรคหัวใจเลย 85% coronary heart disease เลยนะครับ อีก 15%เนี่ยเป็นลิ้นหัวใจมีปัญหาเลย valve disease เลยนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าคนเดินเยอะ ถ้าคนเดินเร็วนะครับ ถ้าเดินเร็ว ดูความเร็วนะครับ ถ้าเดินเร็วเนี่ย โอกาสที่เขาจะต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะลดลงเหลือแค่ 31%เพื่อเข้าโรงพยาบาลหนึ่งครั้งในช่วงเวลาที่ทำงานวิจัย และเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่โรงพยาบาลแค่เฉลี่ย 9 วัน แต่ถ้าคุณเดินช้า โอกาสเข้าโรงพยาบาล 51% ทุกครั้งที่เข้า
จะอยู่นานขึ้น
23 วัน
อื
พวกเราก็รู้ใช่ไหมว่า
ม
1 ไม่อยากเข้าโรงพยาบาล ถ้าเข้าก็ขอเข้าสั้นๆ
ใช่ค่ะ
เดินให้เร็ว นะครับ เดินให้เร็ว เร็วแค่ไหน 5.1 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ
5.1
ซึ่งปกติแล้วถามว่า 5.1 กิโลต่อชั่วโมงเนี่ยเดินยังไง
ค่ะ
ผมบอกเร็วๆนะครับ 5.1 กิโลต่อชั่วโมงเนี่ย เดินสัก 115 110 ถึง 115 ก้าวต่อ 1 นาทีเร็วๆ จะได้เกิน 5.1 กิโลนะครับ แล้วชาร์ตสุดท้ายก็ให้ดูว่าคนแต่ละกลุ่มเนี่ย ปกติจะเดินเร็วเท่าไหร่ ผู้หญิงจะเดินช้าผู้ชายนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ไปตามอายุ ถ้าใครอายุมากก็อาจจะไม่ต้องเดินถึงไอ้ 5.1 กิโลที่ผมว่าก็เปรียบเทียบไป อย่างที่ว่าอายุสัก 70-79 แล้ว ผู้ชายเฉลี่ยควรจะเดินประมาณ 2.8 กิโลเนี่ยเราก็ขอเอาคูณเพิ่มไปอีกสักกิโลครึ่งให้เดินสัก 4.5 กิโลได้เป็นต้น แต่โดยรวมๆนะครับขอ
ค่ะ
5 กิโลต่อชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
โดยสรุปจากผลงานวิจัยที่อาจารย์ได้ศึกษามาก็จะมีทั้งให้เดินเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เดินเร็วขึ้นนะคะที่สำคัญอีกอันคือออกกำลังกายบ้างในแต่ละสัปดาห์นะคะ
ใช่ครับ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ UNFOLD ก็ต้องขอขอบคุณดร.ศุภวุฒินะคะที่มาคุยข้อมูลเรื่องสุขภาพที่น่าสนใจอีกครั้งในวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะยิ่งเดินยิ่งสวยยิ่งเดินเอวก็เล็กลงตามมาด้วยสุขภาพที่ดีและที่สำคัญก็คืออายุยืนขึ้นด้วยใครที่นั่งฟัง UNFOLD อยู่ตอนนี้ลุกขึ้นมาเดินกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.ศุภวุฒิมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะพบกับ UNFOLD Podcast ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ